มาแล้วอุ้ย ไปเอาอะไรมานะ เฮฮาหน่อย <laughs> เฮฮาหน่อยเด้
ไม่ไหวแล้วอ่ะ หัวลอยเหรอ
เออเอาให้หัวลอยเอา เอาเออเอา
ไป พ่อเหนื่อย
กว่าจะได้แต่ละคลิปโคตรเหนื่อย
ใช่
ใช่ไหม ไป
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands up. Pense à moi, c'est très bien. C'est dans la peau, mashallah. On fait le tour du monde.
สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาที่บ่อบึงตลิ่งชันเหมือนเดิม
ฮะ
วันนี้หลังจากที่ไม่ที่ไม่ได้มานานนะ
ไม่ได้มาหูหลายเดือนแล้วเนี่ย
หลายปี
โอ้โห
วันนี้เรามี Power Hook Super Strong มี มีสีเงิน
สีอะไร
สีแดง
สีแดง
มีเขียวไม่เอามาก็มีหัวเชื้อน้องปลายตกปลาทุกคนสั่งได้ที่เพจน้องปลายตกปลาแล้วก็ Lazada
ลาซาด้าโอ้โห
เออ Lazada แล้วก็
พูด
อาจจะมีโปรอยู่นะไปลองไปดูได้ เรามาผสมเหยื่อกัน
ไปดูดิจะได้เรื่องไหม
อย่ารีรอ ทุกคนนี่พอมันกลมมาใช่ไหมเราก็เอา เบ็ดตัวนี้ มาจิ้มนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนั่น
นิดเดียวไป
จึ๊กอย่างนี้พอ
ไป ไปพร้อมเหวี่ยงทุกคน
หรือไม่ก็เสียบแบบนี้นะ ไป
ไป เลย
ครั้งแรก
ไป
พอทุกคนมันจะไปแล้วนะหนึ่งสองสาม
เห็นแล้วเหนื่อยใจอ่ะ
ยังเหลืออยู่นิดนึงลองลองดูอีกทีนึง
อ่ะ โอ้ปล่อยกระบาล ไงล่ะครับ ไงล่ะครับเช็คเลยครับตัวแรกครับ อ่ะ
ลมแรงมาก
ขึ้นเปล่าขึ้นไหม ปิดเบรกเข้าไปอีก
ฟังเสียงนี่มากเลยอ่ะ
ปิดเบรกเข้าไปอีกเออ ปิดเปล่า บึกเปล่า <coughs> ขึ้นยัง กระชอนไม่มี โอ้โหเอาซะลอยเลยทุกคนตัวแรกของเราใช่ไหม ไหนโอ้โห เจ้าไหม กิโลได้ ดูจากสถานการณ์
ไม่รู้อ่ะ สาม
สามโลปลาบึกตัวสามโล
อืม
โอ้โห สู้เลย
พ่อ stop คลิปหน่อย เดี๋ยวเสียงมันเข้าไป เร็วพ่อหนูขอไอ้นี่หน่อย เร็ว
ไปเดี๋ยวไปเดิน
ไม่ได้ หนูไม่มีที่นี่
ไปเดินเร็วเดี๋ยวผ่านพี่เขาแล้วไปไปเดิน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 
ขอโทษค่ะ
ไปไป ไป ตัวที่สองเป็นไง เอาเรื่องไหม
ปลาบึกอะ
ปลาบึกเหรอ
โอ๊ย หนัก
หนักเลยตัวใหญ่
หนูเจ็บ เจ็บอ่ะ หนูเจ็บ
ไหน ไปอีกแล้ว ล้างขวาขวาไว้ ขวาอยู่ไหนเออขวาไว้ ขวาไว้ ได้สิ อ่าโอเค เข้ามาแล้วไม่เข้าแล้วไป น้องไปต้องเดินไปข้างหน้าข้างหน้าตรงนั้นนะ โล่งๆตรงเราอะลูก มันจะได้ไม่ค่อยไกลเออ อ่าตรงเนี้ย แจ๋ว ใหญ่ไหม เวลามันสู้ยังไม่ต้องรีบลูก ล่มๆไม่ยืนหรอ ไปยืนตากแดด มาแล้วอุ้ย ไปเอาอะไรมานะ โอ้โหคิดว่าล่วงน้ำ เอาอะไรมา ปล่อยไว้ยืดมือไว้ไม่เป็นไร
พ่อหนู ไม่ไหว
ตัวเดียว ตัวเดียวอยู่เลย เอาอีกนิดเดียวถึงแล้ว เออ เห็นหางเปล่า เข้ามาล้มๆเนี่ยลูกเข้ามาล้มๆ ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวปวดขา
ฮะ ไปค่ะ อ่าอ่า อ่านั่งได้นั่งตรงล้มๆเนี่ย โอ้ย พัง มันยังไม่หยุดเลยใจเย็น
ไม่ไหวละ
มาล้มๆดิ
ไม่ไหวแล้วพ่อหนูไม่ไหวละ
นั่งนี่นั่งนี่เลยอ่ะ อ่ะมานั่งนี่ลูกมา อ่ะ ไปนั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่เออนั่งเลย ปลามันขึ้นแล้ว สัมภาษณ์หน่อย เออใช้ตัวเองเลย เป็นไงบ้าง
ไม่ไหว
ฮะ เออ พอช่วยปะล่ะ อ่ะอยู่เฉยๆอ่ะเฮฮาหน่อย
ไม่
<laughs> เฮฮาหน่อยเด้
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวแล้วเหรอ ลุกเลย ไปเอาขึ้นเลย
โอ๊ย
ไปอีกแล้วเหรอ
คุณพ่อหนูไม่ไหวแล้ว ปวดแขน
อ่าอ่าอ่าช่วยกันหน่อย ช่วยกันหน่อย ตัวเปียกเลย
กระปี๊กอะไรหนูเจ็บแขน
อือหือ เปียกนึง
นี่ทุกคนใกล้จะขึ้นละนี่ ร้อนมากเลย มันยังอยู่นู้นอยู่เลย มาแล้ว เห็นไหม มาแล้วทุกคนนี่ อุ้ย นึกว่าขาด เมื่อกี้ตกใจหมดเลย เมื่อกี้เสียงอะไรไม่รู้ อือหือได้แล้วนี่
ยังไง
น้องไปไม่ไหวตัวนี้
เฮ้ ไป ฝากเอ็นอะไรนะ
เขาก็คุกกับหัวเชื้อน้องไร่ตกปลาทุกคน
สั่งซื้อที่ไหน
มาซื้อได้ที่เพจน้องปายตกปลาทั้งสองนะ
ไป ไป
ไป
ไม่ใหญ่หรอก
ไม่ใหญ่เลย
เล็กๆอ่ะไป
เล็กๆ คนนี่มาใส่หัวเชื้อน้องปายตกปลากันสั่งได้ที่เพจนะ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาไปใส่ไว้ทำไมเนี่ย
หอมหอมนี่ไงดู
มันไม่หอม
สีเหมือนกันเลยดู
โอ้โหทำเป็นเล่นใส่เร็วๆเอาออกเร็วๆ
<laughs> ไม่ต้องออกหรอก
เอาออกไหม
คลุกไปเลย หอมเชื่อหนูมาไม่ต้องออก
อ่าไม่ต้องออกอ่าอ่า
มา เชื่อหนู
นี่นะทุกคน
ปลากินแน่นอน
เบิ่งเลยนะ
มันตะลิ่งชัน
นี่ต้นไม้ก็หาที่ไหนนะ
ใส่ไปก่อน ฮะ
นี่ต้นไม้
ใช่
หัวเชื้อเด็ดเลยใช่ไหม
ใช่หัว
อ่ะใส่ใส่อ่ะ
แล้วเราก็ใส่เลยนะ
เขย่ายัง
เขย่าแล้ว
ยัง เขย่าต้องให้มันเปลี่ยนสีก่อน
ทุกคนเราต้องเขย่าก่อน ขนาดเจ้าของยังไม่รู้เลย
โอ้ยมั่วตลอด
เขย่าเสร็จจะได้สีนี้นะ เราก็จะเทลงไปก่อนแล้วค่อยใส่น้ำนะต้องใส่น้ำด้วยนะ
อ่ะ
ถ้าเดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลาเจ็บคอ
อ๋อเดี๋ยว <laughs> อะไรนะ
ปลาเจ็บคอ
อ๋อโอเคเพื่อความสดชื่น
ไปแล้ว
ถ้าไม่ได้ปลานะ
ได้เชื่อหนูดิ
อ่ะโอเคไป
ไป
ตัวต่อไป
หนูไม่มีที่
เป็นไงเป็นไง
ขาด บอกแล้วต้นนี้มันได้ผลโยนไปปุ๊บได้ปั๊บ
พี่เขาเหวี่ยงอยู่เดินเลยเดินไปเลยตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ยแหละเห็นชัดเลยนะ <coughs> เป็นไง สูตรนี้เป็นไง
บอกแล้วได้เลย
สูตรอะไรนะ
ไหม สูตรดอกไม้
สูตรดอกไม้
บอกแล้วโยนไปปุ๊บได้ปั๊บอะ โยนไปปุ๊บได้ปั๊บเลยอะ
เออเอาขึ้นมาเร็วๆ เอาเร็ว
หนูไม่มีแรงแล้วอะ
มีดิเอาเร็วๆ
แรงมันไปแล้วอะ จริงๆไม่มีแรงเอาขึ้นแล้วเนี่ย
กลับแล้วปลากลับแล้วปลากลับแล้วไป อ่ะเดินมาเดินปลากลับมานี่แล้วเดินเลย
ไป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 หนูนู่น
อ่ะหมุนไปด้วยเดี๋ยวโหเดี๋ยวก็ไปอีก ไปอีกแล้ว เอาเร็วๆ ตัวที่สาม เอ็นอะไรนะฝากด้วยนะ
เป็น power hook
Power Hook นั้นทุกคนยี่สิบปอนด์อันนี้วันนี้เรามาใช้ยี่สิบปอนด์
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ลงไปปุ๊บแบบ
สีอะไร
สีเขียว
คุยอยู่นั่นน่ะเอาเถอะเอาเถอะ
จริงเมื่อกี้หนูคิดสูตรเองนะ
โอ้โห อ่ะ ไหนมายัง ไว้ ลูกปลา ลูกปลาเปล่า ใช่เปล่า โอ้ได้อยู่ได้อยู่ อุ๊ย ตกใจ ใจหาย
มันแค่มุดเฉยๆ
โอ้โหตัวเล็กตัวเล็กได้อยู่ได้อยู่ เออนั่งเลยเออ
ไม่น่าน่าหนัก ว่าละ
อีกให้มันลอยกันดิหัวลอยเมื่อไหร่อ่ะได้เมื่อนั้น
หัวลอยเหรอ
เออเอาให้หัวลอยอ่ะเอา เอาเออเอา พัง <laughs>
หัวลอย หัวลอยอะ
โอ้โห นั่นไงหัวลอยมาหลังแทบหักเลยไง ปิดเบรกปิดให้หมดเลยปิดให้หมดเลยเร็วๆ
พ่อ
<laughs> เอาให้ขึ้นเอาให้ขึ้นเร็วๆเพราะจะตักแล้วเร็วๆ เรื่องเยอะนะวันเนี้ย ปลามันขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะเยอะให้ปลามันตายเลยยังไง
เร็ว เร็ว เร็วเร็วสิเร็ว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 
เป็นไงวันนี้
ได้อยู่
ได้อยู่ตัวที่สามกินอะไรนะ
กินดอกไม้
ดอกไม้ <laughs> ดอกไม้นี่สูตรน้องป้ายเขานี่ตัวที่สามโชว์หน่อย นี่นี่ เป็นไงบ้างตัวที่สาม
ได้อยู่
ได้อยู่ไป อย่าลืมติดตามนะ
ใช่ทุกคนไปแล้วบ๊ายบายคลิปนี้
อะไร
บ๊ายบาย
อีกขออีกตัวได้ไหมปิดคลิป
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
<laughs>
ไปคลิปนั่นแหละ
โอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
ไม่ไหวละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
คลิปหน้าทำอะไรต่อ
คลิปหน้าก็เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าไม่รู้บ่อไหนเนาะ
โอเคติดตามหมดเชื้อน้องปลายด้วยนะ
ได้ทุกคน
อ่าถ่ายรูปกันหนึ่ง สองสามยิ้ม ไป
เอ้า
เจอกันคลิปหน้า
เอ้า ไป
เข็นหัวไป ไปสิ ไปเข็นหัวไป
ไป
ไป
เย้
ติดตามช่องเราด้วยนะ
ใช่ทุกคนอย่าลืม
อย่าลืมนะที่ติดตามช่องด้วย
ใช่วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปละบ๊ายบายเหม็นข้าวมากไป
ใช่ บ๊ายบาย พ่อเหนื่อย
กว่าจะได้แต่ละคลิปโคตรเหนื่อย
ใช่
ใช่ไหม ไปกลับบ้าน
ไปกลับบ้านดิ